ชีวิตจะไม่ก้าวหน้าและยังคงอยู่ที่เดิมหากไม่ปรับเปลี่ยน 5 สิ่งที่สำคัญในชีวิต 1. การคิด หากเรายังคิดแบบเดิมๆ จะไม่สามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองได้การคิดเป็นกระบวนการทางจิตที่มีผลต่อพฤติกรรม และการตัดสินใจของเรา ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบ เช่น การคิดเชิงบวก การคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และอื่นๆ หากเราติดอยู่กับรูปแบบการคิดที่ไม่ส่งเสริมการเติบโตชีวิตก็อาจจะไม่ก้าวหน้าไปไหนการคิดที่ฉุดรั้งชีวิตไว้หากไม่เปลี่ยนวิธีคิดบางอย่างอาจจะทำให้ชีวิตติดอยู่ที่เดิม เช่น การคิดแบบตายตัวเชื่อว่าความสามารถถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด ไม่สามารถพัฒนาได้เช่น ฉันไม่เก่งเลขเลยไม่มีวัน มัมได้การคิดเชิงลบมองแต่ข้อเสียจนไม่กล้าลงมือทำเช่น ฉันคงล้มเหลวแน่ๆการคิดแบบเหยื่อคิดว่าโชคชะตาไม่เป็นธรรม และไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่น ฉันไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นการคิดแบบหลีกเลี่ยงปัญหาหนีปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้าเช่น ขอไม่คิดถึงมันเดี๋ยวมันก็คงผ่านไปเองวิธีเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าเราต้องฝึกการคิดที่ช่วยให้เราเติบโต ปรับเป็นแนวคิดเติบโตเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้เช่นฉัน อาจยังไม่เก่งตอนนี้แต่ถ้าฝึกฝนฉัน ต้องดีขึ้นได้มองหาโอกาส ในทุกสถานการณ์ทุกปัญหามีบทเรียนเช่นถึงฉันจะล้มเหลวแต่มันสอนอะไรฉันได้บ้างฝึกคิดแบบนักแก้ปัญหาแทนที่จะบ่นให้หาทางแก้เช่นตอนนี้ฉัน ไม่มีเงินพอฉัน จะหาวิธีเพิ่มรายได้ได้อย่างไรใช้การคิดเชิงบวกโฟกัสที่สิ่งดีๆในชีวิตเช่นวันนี้อาจมีเรื่องแย่แต่ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเหมือนกัน การนำไปใช้ในชีวิตจริงในการทำงานคิดหาทางแก้ปัญหาแทนการตำหนิเช่นหากโปรเจกต์ล้มเหลวควรคิดว่าเราจะปรับปรุงอะไรได้บ้างในการเงินแทนที่จะคิดว่า ฉันไม่มีเงินพอ ให้คิดว่าฉันจะหารายได้เพิ่มจากที่ไหนในความสัมพันธ์แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาไม่เข้าใจฉัน ให้คิดว่าฉันสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจได้อย่างไรการเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเพราะวิธีคิดจะส่งผลต่อการตัดสินใจ และการกระทำของเราหากเราฝึกคิด ให้เป็นบวกคิดแก้ปัญหาและมองหาโอกาสใหม่ๆ เราจะสามารถพัฒนาตัวเอง และสร้างชีวิตที่ดี ขึ้นได้ 2. ทัศนคติ การมองโลกในแง่ดีหรือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิต ได้ทัศนคติคือวิธีที่เรามองโลก มองตัวเอง และมองสิ่งรอบตัว ซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจ และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทัศนคติสามารถแบ่งเป็นสองแบบหลัก ทัศนคติเชิงบวกการมองโลกในแง่ดีมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์และเชื่อมั่นว่าสามารถพัฒนาตัวเองได้ ทัศนคติเชิงลบการมองโลกในแง่ร้ายเห็นแต่ปัญหาโทษโชคชะตาและไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทัศนคติที่ทำให้ชีวิตติดอยู่ที่เดิมหากเรามีทัศนคติที่ไม่ดีอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการเติบโตเช่นฉันทำไม่ได้หรอก การคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถทำให้ไม่กล้าลงมือทำ ชีวิตฉันแย่เสมอ การมองว่าตัวเองโชคร้ายทำให้ไม่พยายามเปลี่ยนแปลง ฉันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว ทำให้ไม่คิดพัฒนาตัวเองคนอื่นโชคดีกว่า อิจฉาคนอื่นแทนที่จะโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองความล้มเหลวคือจุดจบ มองว่าการล้มเหลวคือสิ่งแย่ที่สุดแทนที่จะเรียนรู้จากมันทัศนคติที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หากเราปรับทัศนคติให้ดีขึ้น จะช่วยให้เรามีโอกาสพัฒนาตัวเอง และก้าวหน้าในชีวิตฉันสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เปลี่ยนจากการคิดว่า ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังทำไม่ได้แต่ฉันสามารถเรียนรู้ได้ทุกปัญหามีทางแก้แทน ที่จะจมอยู่กับปัญหาให้โฟกัสที่การหาทางออก ฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้ เชื่อว่าตัวเองสามารถกำหนดอนาคตได้ด้วยการลงมือทำฉันขอบคุณในสิ่งที่มี ฝึกมองเห็นข้อดีในชีวิตทำให้มีความสุขมากขึ้นความล้มเหลวคือบทเรียน มองว่าความผิดพลาด เป็นโอกาส ให้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง วิธีเปลี่ยนทัศนคติให้ชีวิตก้าวหน้าปล้าเปลี่ยนคำพูดของตัวเองหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบเช่นแทนที่จะบอกว่า มันยากเกินไป ให้พูดว่า มันเป็นความท้าทายที่น่าสนใจฝึกขอบคุณสิ่งที่มีเขียนสิ่งดีๆในชีวิตทุกวันเพื่อฝึกมองโลกในแง่บวกอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติดีคนรอบตัวส่งผลต่อความคิดของเรา เลือกอยู่กับคนที่ช่วยส่งเสริมให้เราคิดบวกฝึกมองหาบทเรียน ในทุกสถานการณ์เมื่อเจอปัญหาลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้สอนอะไรฉันได้บ้างลงมือทำแทนที่จะบ่น ถ้ามีสิ่ง ที่ไม่พอใจ แทนที่จะบ่นให้ลงมือแก้ไข ทัศนคติเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเราหากมีทัศนคติที่ดีเราจะสามารถมองหาโอกาสพัฒนาตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าได้แต่ถ้าติดอยู่กับทัศนคติเชิงลบเราอาจพลาดโอกาสดีๆไป โดยไม่รู้ตัวการเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นจากการเปลี่ยน วิธีคิดและทัศนคติเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด 3. นิสัย การพัฒนานิสัยที่ดีเช่น การจัดการเวลาหรือการดูแลสุขภาพนิสัยคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ซึ่งมีผลอย่างมากต่อความสำเร็จและคุณภาพชีวิตของเรา นิสัยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนิสัยที่ดีส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้าเช่นการตื่นเช้า อ่านหนังสือออกกำลังกายนิสัย ที่ไม่ดีฉุดรั้งชีวิตเช่นผัดวันประกันพรุ่งใช้เงินเกินตัวไม่ดูแลสุขภาพนิสัยกำหนดอนาคตสิ่งที่เราทำทุกวันจะสะสมกลายเป็นผลลัพธ์ในอนาคต เช่นถ้าออกกำลังกายทุกวันสุขภาพก็จะดีขึ้นนิสัย มีผลต่อความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จมักมีนิสัยที่ดีเช่นวางแผนจัดการเวลาขยัน เรียนรู้นิสัย ช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้ โดยไม่ต้องคิดมาก เช่นถ้าชินกับการอ่านหนังสือทุกวัน เราจะอ่านโดยอัตโนมัติ นิสัยที่ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าหากไม่เปลี่ยนนิสัยบางอย่างชีวิตอาจติดอยู่ที่เดิม เช่นผัดวันประกันพรุ่งทำให้เสียโอกาสและงานค้างๆใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นดูโซเชียลมากเกินไปแทนที่จะใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่ดูแลสุขภาพนอนดึกกินอาหาร ไม่มีประโยชน์ ไม่ออกกำลังกายส่งผลต่อพลังงาน และประสิทธิภาพการทำงานใช้เงินเกินตัวไม่มี การวางแผนการเงินใช้จ่ายเกินรายได้ทำให้ไม่มีเงินเก็บ ไม่เรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองอยู่กับความรู้เดิมๆ ไม่หาความรู้ใหม่ ทำให้ไม่ก้าวหน้านิสัยที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหากต่อ องค์การให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ต้องฝึกนิสัยที่สนับสนุนเป้าหมาย เช่นนิสัย การตื่นเช้า ช่วยให้มีเวลาวางแผนและเริ่มต้นวันอย่างมีพลังนิสัยการอ่านหนังสือเพิ่มความรู้เปิดมุมมองใหม่ๆ นิสัยการวางแผนล่วงหน้าช่วยให้จัดการเวลาและงานได้ดีขึ้นนิสัยการออกกำลังกายทำให้สุขภาพดีและมีพลังในการทำงานนิสัยการออมเงินวางแผน การเงินเพื่ออนาคตไม่ใช่จ่ายเกินตัวนิสัยคิดบวกทำให้มีกำลังใจ ในการเผชิญปัญหาวิธีเปลี่ยนนิสัย ให้ชีวิตดีขึ้น เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ในทันทีเริ่มจากสิ่งเล็ก ซอกๆ เช่นอ่านหนังสือวันละ 5 นาทีใช้กฎ 21 วันนักจิตวิทยาพบว่า ถ้าทำสิ่งใดติดต่อกัน 21 วันร่างกายจะเริ่มคุ้นเคย และกลายเป็นนิสัย เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยเดิมเช่นถ้าต้องการฝึกออกกำลังกายให้ทำหลังจากแปรงฟันทุกเช้ากำหนดรางวัลให้ตัวเอง หากทำสิ่งดีๆได้ตามเป้าหมาย ให้รางวัลตัวเองเช่นกินของอร่อยดูหนังที่ชอบ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนิสัยแย่ๆเช่นถ้าต้องการเลิกใช้โซเชียลมากเกินไปให้วางโทรศัพท์ไว้ห่างๆหาเพื่อนหรือกลุ่มที่มีนิสัยดีอยู่กับคนที่มีพฤติกรรมที่เราต้องการเลียนแบบนิสัยคือสิ่งที่กำหนดอนาคตของเราถ้าต้องการให้ชีวิตก้าวหน้าต้องฝึกนิสัยที่ดีและเลิกนิสัยที่ฉุดรั้งเราไว้เริ่มเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆและทำให้ต่อเนื่องชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน 4. การเรียนรู้ไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง การเรียนรู้คือกระบวนการที่ทำให้เรารับรู้ทำความเข้าใจและนำความรู้ไปใช้พัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าการเรียนรู้ช่วยให้พัฒนาทักษะยิ่งเรียนรู้มากยิ่งมีโอกาสเติบโตในอาชีพและชีวิตช่วยให้ปรับตัวได้ดีโลกเปลี่ยนแปลงเร็วว่าคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาจะสามารถปรับตัวได้ช่วยแก้ปัญหาได้ดีขึ้นการมีความรู้มากขึ้น ทำให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ช่วยสร้างโอกาสใหม่ๆความรู้เปิดทางให้เราเจอแนวคิดวิธีการและโอกาสที่เราใหม่ น่เคยเห็นมาก่อนอุปสรรคที่ทำให้ไม่เรียนรู้แม้ว่าการเรียนรู้จะเป็นสิ่งสำคัญแต่หลายคนมัก ไม่ให้ความสำคัญเพราะสาเหตุต่อไปนี้คิดว่าตัวเองรู้พอแล้วหยุดเรียนรู้เพราะคิดว่าไม่มีอะไรต้องรู้เพิ่มเติมกลัวความล้มเหลวไม่กล้าลองสิ่งใหม่ เพราะกลัวผิดพลาดไม่มีเวลาอ้างว่าไม่มีเวลาเรียนรู้ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญขี้เกียจ เรียนรู้สิ่งใหม่ยึดติดกับสิ่งงอที่คุ้นเคยไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนข้อมูลมีมากเกินไปทำให้สับสน และไม่เริ่มต้นเสียวิธีการเรียนรู้ให้ได้ผล หากต้องการพัฒนาตัวเองผ่านการเรียนรู้ ต้องมีวิธีที่ถูกต้องเช่นเรียนรู้จากการอ่านหนังสือบทความหรือสื่อที่ให้ความรู้เช่นหนังสือพัฒนาตนเองเรียนรู้จากประสบการณ์ลงมือทำจริง เพราะประสบการณ์เป็นครูที่ดีที่สุดเรียนรู้จากผู้อื่นฟังคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์เช่นที่ปรึกษาครูหรือเพื่อนร่วมงานเรียนรู้จากความล้มเหลวเมื่อผิดพลาดให้หาข้อผิดพลาดและปรับปรุงให้ดีขึ้นเรียนรู้จากแหล่งความรู้สมัยใหม่ เช่นคอร์สออนไลน์พอดแคสต์วิดีโอการศึกษาวิธีฝึก ให้เป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตกำหนดเป้าหม ยายการเรียนรู้ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะเรียนรู้เรื่องอะไรจัดสรรเวลาให้การเรียนรู้เช่น อ่านหนังสือวันละ 30 นาทีฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทางฝึกตั้งคำถามอย่าหยุดสงสัย และค้นหาคำตอบนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้จริง ไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลงมือทำ เช่น เรียนเรื่องการลงทุนแล้วนำไปลงทุนจริงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้อยู่ใกล้คนที่กระตือรือร้นในการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาจะสามารถเติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเรียนรู้ทุกวัน และนำความรู้ไปใช้จริงชีวิตคุณจะไม่หยุดนิ่ง 5. ความสัมพันธ์ การเลือกเพื่อนหรือคนรอบข้างที่สนับสนุนและเข้าใจความสัมพันธ์ คือการเชื่อมโยงระหว่างบุคคล ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ความคิดและคุณภาพชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัวคู่รักเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ตัวเองความสัมพันธ์สำคัญ เพราะส่งผลต่อความสุขความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้เรารู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขมีผลต่อความสำเร็จคนรอบตัวมีผลต่อความคิด และพฤติกรรมของเราถ้าอยู่กับคนคิดบวกเราก็จะคิดบวก เป็นแหล่งพลังใจเวลามีปัญหาคนที่เข้าใจเราคือกำลังใจสำคัญ ช่วยให้เติบโตความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้เราพัฒนาและเรียนรู้จากกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าหากอยู่ในความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีอาจทำให้ชีวิต เราติดอยู่ที่เดิม เช่นความสัมพันธ์ ที่เป็นพิษอยู่กับคนที่กดดันบั่นทอน หรือไม่สนับสนุนความสัมพันธ์ ที่ไม่มีความจริงใจคบกันเพื่อผลประโยชน์ ไม่ใช่เพราะความเข้าใจความสัมพันธ์ ที่ไม่มีการสื่อสารที่ดีทะเลาะกันบ่อย ไม่เข้าใจกันอยู่กับคนที่คิดลบ หรือฉุดรั้งเราเช่นคนที่เอาแต่บ่นโทษคนอื่น หรือไม่พยายามพัฒนาตัวเองวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หากต้องการให้ชีวิตก้าวหน้าเราต้องเลือก และสร้างความสัมพันธ์ที่ช่วยเสริมพลังให้กัน และการสื่อสารอย่างจริงใจพูดคุยเปิดใจรับฟังกันอย่างเข้าใจให้และรับอย่างสมดุล ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องเสียสละตลอดเวลาเคารพ ซึ่งกันและกันรับฟังความคิดเห็นและให้เกียรติกันเลือกอยู่กับคนที่สนับสนุนเราคนที่ช่วยผลักดันให้เราดีขึ้นเรียนรู้ที่จะให้อภัย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การให้อภัย ช่วยให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนพัฒนาตัวเอง และความสัมพันธ์ ไปพร้อมกันเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่ฉุดรั้งกันวิธีรับมือกับความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีตั้งขอบเขต ให้ชัดเจน หากมีคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ควรมีระยะห่างที่เหมาะสมสื่อสารรถ ตรงไปตรงมาหากมีปัญหาควรพูดคุยกันแทนที่จะเก็บไว้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางบางครั้งเราต้องตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ ที่เป็นพิษโฟกัสที่คนที่มีค่ากับเราอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าในขณะที่ความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีอาจฉุดรั้งเราไว้จงเลือกอยู่กับคนที่ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นและอย่าลืม พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคนรอบข้าง ด้วยถ้าทำการเปลี่ยนแปลงในด้านเหล่านี้ ได้ชีวิตจะมีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้น